เอาละครับเรากลับมากันใน part ที่สองกันแล้วนะครับ นี่เลยหรือว่าตอนนี้หมู่บ้านเราก็เริ่มน่าอยู่แล้วนะครับ อืมอืม น่าอยู่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีลูกกันแล้วนะครับ นี่เลยไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหนแต่ว่านะครับ มีลูกให้เราแล้วผมเรามีประชากรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ อืมเพิ่มขึ้นเลยล่ะ เสียงผมเป็นอะไรมันหลงไปหมดเลยมันไปแล่มไปแล่มไปหมดเลยวันนี้อุ้ยแล้วว่าตอนนี้ทรัพยากรเราเริ่มมีเยอะแล้วทุกคนครับไม้แล้วเหลือสองร้อยสิบเลยนะ เออแล้วก็หินเหลือร้อยร้อยสิบห้าเลยครับอุ้ยโหยังแจ๋ว อ่าเจก็ยัง <laughs> เจก็ทำฟืนอยู่ครับอันนี้ แล้วว่าทำฟืนไว้เผาตอนฤดูหนาวนะครับอ่า เอออ้าวเดินไปไหนแล้วนะโอเคทุกคนนะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือนะครับกลับมาปลูกฟาร์มอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ หรือว่าแต่ว่าตอนนี้นี่คืออาหารเราเริ่มมีเยอะแล้วทุกคนครับเจ็ดร้อยสิบสามอะโอ้โหยังอิ่มแต่ว่าผมจะปลูก <laughs> ผมจะปลูกเพิ่มทุกคนครับเออถ้าเก็บอีกรอบหนึ่งน่าจะได้เป็นพันเลยอะ เออเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารแล้วเราจะได้อิ่มกันในทุกๆวันที่อยู่ในส่วนของ ผมพูดอะไรวะเนี่ยเย้ในที่สุดเราเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วครับผมหิมะกำลังละลายครับตอนนี้ เฮ้ยยังเจ๋งดีอย่างงี้ปลูกฟาร์มเลยครับ โอเคเดี๋ยวให้เจเข้ามาปลูกฟาร์มแล้วทุกคนครับผมว่าน่าจะเก็บอีกสักส่วนหนึ่งน่าจะ น่าจะอยู่ได้เป็นชาติเลยครับเออนี่ตอนนี้เรามีอยู่เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าเก็บส่วนนี้ได้อีกนี่คือ โอ้ได้เพิ่มอีกเจ็ดร้อยอ่ะ โอ้อิ่มหนำสำราญแน่ๆนี่ช่วงนี้ก็ เก็บทรัพยากรเก็บอาหารตุนไว้ก่อนแล้วกันนะนี่เลยเร่งมือเลยครับเจ๊เดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะครับ ดูสิว่าเฮ้ย เฮ้ย โตแล้ว เฮ้ย มาแล้ว <laughs> แล้วเป็นโอ้เป็นผู้หญิงด้วยชื่อว่าหลุยซ่า เฮ้ยโอ้โหเป็นผู้หญิงอย่างนี้คนต่อไปขอเป็นผู้ชายได้หรือเปล่าไม่ใช่ฟุยลิ้นผมเป็นอะไรมันเปรี้ยไปหมดเลยอุ้ยแต่ว่าเหมือนเรายังใช้งานเขาไม่ได้นะเพราะว่ายังเด็กเกินไปนะครับ เฮ้ยแต่ว่า น่าจะช่วยแบกของเข้าบ้านได้อยู่อะ <laughs> อายุสามปีเองทุกคนครับน่าจะรอสักประมาณหกเจ็ดขวบน่าจะเริ่มตัดไม้ได้แล้วครับ ทุยโอเคเดี๋ยวรอรอน้องโตก่อนทุกคนครับน่าจะช่วยงานได้เยอะเลยนะครับผมตอนนี้เราประชากรเราเพิ่มขึ้นแล้วครับ เฮ้ยหมู่บ้านเราเริ่มพัฒนาว่ะ อืมโอเคทุกคนผมว่าผมจะรอให้เจเขาทำนาให้เสร็จก่อนนะผมจะสร้างเป็นในส่วนของ warehouse upgrade นะทุกคนเนี่ยเพราะ ว่าตอนนี้เหมือน warehouse เริ่มต้นเราเริ่มจะ เนี่ยของเริ่มจะเต็มแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องสร้างใหม่นะครับผม จัดไปเจ๊กี่ปีเสร็จวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าให้คนหนึงไปนี่ดีกว่าทุกคนนะเหมือนจะมีคนว่างอยู่คนหนึ่งเนี่ยครับอ่าเก็บทรัพยากรดีกว่าตรงนี้ เคลียร์หมดเลยนะครับนะ นี่นี่เก็บทรัพยากรไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างในส่วนของ warehouse นะครับซึ่งใช้ในลิ้นผมเป็นอะไรมาตบปากตัวเองทิ้งดิอุ้ยซึ่ง warehouse นี่คือเอ่อมันค่อนข้างจะใช้ทรัพยากรเยอะนะครับเพราะนั้นก็เพราะนั้นก็รวบรวมทรัพยากรก่อนแล้วกันนะ จัดไป เออ อ้าว แฮก แฮก เออไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ อ๋อ กูลืมเปิดเสียง warehouse นี่ผมจะสร้างไหนดีวะท่านผู้ชมครับผมจะสร้างเป็นตรงไหนดีวะเนี่ย ขออนุญาตหาพื้นที่ก่อนนะ warehouse เนี่ยเป็นที่เก็บของเพราะนั้นก็ นะครับเฮ้ยเราตั้งข้างๆนี่เลยปะผมว่าเราตั้งข้างนี้เลยดีกว่า อันนี้จะเป็น warehouse ในส่วนของไว้เก็บเขาเรียกว่าพวกไม้นะครับเออเพราะนั้นก็ไว้ตรงนี้น่าจะเหมาะอยู่นะครับโอเคเคลียร์พื้นที่ก่อนครับไม่งั้นสร้างไม่ได้นี่ต้องมาปรับ <laughs> ต้องมาปรับหน้าดินเองด้วยครับไม่เท่ากันด้วยครับ เออเท่าเรียงไว้แล้ว อุ้ยอย่างงี้สร้างได้หรือเปล่าครับ นะโอเคเดี๋ยวรอให้เขาปรับหน้าดินก่อนแล้วนะทุกคนครับแล้วเราค่อย สร้าง warehouse แล้วกันนะ จัดไป เอ๋ ขุดดิน เอ๋ เฮ้ย เอ้าแค่นี้เองเหรอ โอเคดูสิว่าสร้างได้หรือเปล่านะ warehouse อุ้ยตรงนี้ยังเจ๋ง นี่เราสร้างไว้ใกล้กับ <laughs> สร้างไว้ใกล้กับอ่าที่เก็บของข้างๆเลยนะครับนี่โอเค จัดไปครับนะ ลุยเลยครับผม ยัง ยังขนอยู่ครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่ยังไม่เสร็จเลย <laughs> ยังนาน ขนยังนานถ้าไม่กดเร่ง speed นี่คือชาติไหนเสร็จเนี่ย เออเราเข้าสู่ช่วง summer ทุกคนครับอ่าหรือว่าขนของกันข้ามฤดูกันเลยทีเดียว <laughs> ดูซิว่าใกล้เสร็จหรือยังวะเนี่ยเหลือหินอีกสี่สิบโอ้ลุงสู้ๆนะครับ เอออุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วน่าจะอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าวะ รอบสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้ว <laughs> ขนยังนานอะ ว้าวถ่านมาแล้วผมลุงแล้วก็ตอกต่อเลย <laughs> คนเดียวครับจัดเต็มครับบ้านหลังนี้ อ่าหั่นไปครับ warehouse เนี่ยครับผมวันนี้ไว้เก็บไม้เก็บฟืนนะครับจะได้ตุนของได้เยอะๆนะครับ นี่ไงหั่นไปครับ อ่า หั่นไปครับ แล้วอะไรคือการใช้มีดในการหั่นวะ <laughs> ข้างๆก็มีเลื่อยอยู่นะไม่ใช้เลื่อยหั่นนะใช้มีดหั่นเฉย เออเป็นอะไรที่แบบ คือแบบ อะไรวะนะโอเคครับเรารอให้ลุงเขาตอกเสร็จก่อนนะทุกคนครับบ้านหลังนี้เราได้เก็บทรัพยากรได้เยอะขึ้นเนี่ยครับโอเค เออหั่นไปครับนะอีกนิดนึง <laughs> อีกนิดนึงบ้านจะเสร็จแล้วนะ ว้าวเสร็จแล้วผมผมให้เครดิตนะคนเดียวเลยครับผมอย่างนี้เราก็เก็บทรัพยากรได้เยอะขึ้นแล้วทุกคนครับโอเค เราให้ลุงเขาไปเอ่อ เก็บทรัพยากรเพิ่มแล้วกันนะทุกคนครับตรงนี้ ตัดหมดเลยครับผมตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยครับผมแล้วก็อาจจะสร้างอะไรในอนาคตก็เป็นได้นะครับ <laughs> รู้สึก เดี๋ยวผมรู้สึกว่า แถวหมู่บ้านเรานี่คือต้นไม้เยอะเกินแล้วทุกคนครับ เออ มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วทีนี้ ตัดหมดนะครับตรงนี้ ลุย ช่วงนี้ก็เรียกว่าตุนทรัพยากรก่อนนะครับอ่า เออ ลุงใช้อะไรตีอ่ะ อุ้ยแล้วก็แปลงผักเราเฮ้ยเก็บเกี่ยวแล้วนี่ว่า เฮ้ยอุ้ยรู้ว่าเก็บเกี่ยวกันก่อนฤดูฝนดิทุกคนครับเอออย่างงี้ก็มีอาหารตุนสบายสบายเลยครับเฮ้ยนี่ไงน้องขนไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เออน่ารักดีเว้ยอุ้ยผมรู้สึกว่า หมู่บ้านเรานี่คือ ต้นไม้จะเริ่มเยอะแล้วทุกคนครับ โอ้โหตัดดีครับอย่างนี้โอ้โหโอเคผมจะเหลือต้นไม้ใหญ่ไว้สักต้นหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้เอาออกนะครับ เดี๋ยวเราตัดหมดแล้วมันจะดูไม่ร่มรื่นเนี่ยโอเค เหลือต้นนี้ไว้แล้วกัน ที่เหลือตัดหมด แล้วตอนนี้เราต้องตุนเขาเรียกว่าเอ่อไม้ทุกคนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับต้องเอาไม้มาทำเป็นฟืนเป็นไฟนะครับเออเพราะนั้นนี่ต้องตุนไว้เยอะเลยนะครับสำหรับต้นไม้ อ่าลุยเลยครับน้ากับเจ๊ <laughs> เออว่าทำงานกันหนักจัดๆผมว่าถ้ารอน้องโตนี่คือน้องได้ช่วยได้เยอะเลยทุกคนครับ เออตอนนี้ก็เจก็เก็บผลผลิตไปหมดแปลงแล้วนะเออดีเว้ย ตอนนี้อาหารเรามีอยู่พันสองเลยทุกคนครับอุ้ยสบายสบายเลยคิดว่าผมว่ามันจะสร้างเขาเรียกว่าที่หาแร่หาหินด้วยทุกคนครับ <laughs> เออถ้าปล่อยให้เขาไป ขุดกันอย่างนี้นี่คือมันจะช้านะครับเพราะนั้นเราต้องมี ที่ขุดหินขุดแร่ด้วยครับนี่มันจะได้เร็วขึ้นเนี่ยครับ อ๋ออันนี้คือบริเวณสีเขียวก็จะเป็นพื้นที่ที่มีเยอะมากเนี่ยครับอันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยอันนี้ได้สี่พันเลยอ่ะ อุ้ยอย่างเยอะพื้นที่หาหินที่ผมคิดไว้ท่านผู้ชมครับมันต้องมี อ่าความที่อยู่ห่างกับหมู่บ้านนิดนึงนะครับเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดอุตสาหกรรมเฮ้ย โอ้โหเป็นคนที่ไหนนี่เสียงเน่อีกแล้วอุ้ยตรงนี้ยังเจ๋งเดี๋ยวนะมันจะไกลหมู่บ้านไปทุกคน <laughs> คือช่วงต้นเกมนี้คือจะเรียกเป็นหมู่บ้านไม่ได้ครับเรียกเป็นอ่า ที่พักอาศัยสำหรับคนสองสามคน แต่ว่าโอ้โหเฮ้ย โอ้โหแต่ว่า <laughs> ใช้ไม้อย่างเยอะโอ้โหไม้สองร้อยแปดสิบห้าทุยไม่ใช่ ใช้ไม้ในการก่อสร้างห้าร้อยครับโอ้ยโอ้โหจบกันเลยอย่างงี้เลิกเลิกเลิก ใช้ไม้ห้าร้อยคนนี้สร้างไม่ได้คนนี้ครับไม้เรามีอยู่แค่สองร้อยเก้าสิบสองเองนะครับ แล้วก็ต้องเผื่อไว้ เผื่อไว้สร้างเขาเรียกว่า ไว้ทำแคมป์ฟืนช่วงหน้าหนาวด้วยครับโอ้โหจบเลย งั้นเราปล่อยให้เขาเคลียร์ต้นมงต้นไม้ไปก่อนแล้วนะเก็บทรัพยากรก่อนแล้วกันโอเค ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย คนในหมู่บ้านเราจะว่างอยู่นะตรงนี้ผมต้องแบ่งคนมาเขาเรียกว่าทำฟืนด้วยนะครับ นี่ไง เดี๋ยวจะไม่มีพื้นเผาถ่าน อะไรนะ ช่วงนี้ก็รอน้องโตก่อนนะครับแล้วก็ เก็บทรัพยากรธรรมชาติไปก่อนแล้วนะทุกคนนะครับธรรมดาธรรมดาไปก่อนแล้วนะ คือมันยังสร้างอะไรที่แบบว่าใหญ่โตไม่ค่อยได้ทุกคนนะครับเพราะว่า <laughs> คนมันยังน้อยอยู่อะต้องรอให้เขามีลูกใหม่กันก่อนนะทุกคนครับ บางทีผมพูดกับตัวเองเหมือนกันนะว่า ชาวบ้านเขาทำอะไรของเขาวะ <laughs> จับอากาศครับ ว่าจับอากาศครับ ปั้นอากาศอยู่แบบเออนี่เราจะจินตนาการอยู่แบบว่าเอ๊ะทำโมจิทำยังไงวะ ปั้นแป้งอยู่นะครับ เอ๊ะอะไรวะอุ้ยน้องก็เรียกว่าขยันขันแข็ง <laughs> แบกครับ แบกของเข้าบ้านแล้วครับอันนี้คือน้องเขามาช่วยเขาเรียกว่า แบก อาหารเข้าบ้านนะทุกคนครับเออนี่ไง หรือว่าเตรียมอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ว่ะเฮ้ยอย่างน่ารัก เออแล้วก็ทุกนะผมไปเจอนี่มาด้วยครับมีเขาเรียกเป็นเอ่อที่เผาศพ <laughs> ที่เผาศพมาทุกคนครับ เฮ้ยอย่างนี้ก็มีตายดิโอ้โห หรือว่ามีหมดเลยที่เผาศพมีหลุมฝังศพ <laughs> หลุมฝังศพก็มีอ่ะเพราะนั้นก็
อือหือ
เนี่ยครับผมอ่าเรียกได้ว่ามีการตายเกิดขึ้นแน่ๆตอนนี้ ครับเรียกได้ว่าชาวบ้านเราอายุสามสิบกันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะทำงานไปถึงได้เมื่อไหร่ไม่รู้จะอิงจากเรื่องจริงหรือเปล่านะแบบว่า ถึงประมาณสักอายุหกสิบนี้จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เออไม่รู้จะมีอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำงานไปจนถึงอายุ แปดสิบเก้าสิบหรือเปล่านะครับเออหวังว่าจะอยู่กันนานๆนะครับอย่าเพิ่งตุยจากกัน <laughs> เออเฮ้ย เฮ้ยน้องโตแล้ว เฮ้ยไปไหนแล้ววะ วิ่งเหมือนน้องจะโตแล้วทุกคนครับน้องกลายเป็นอดัลแล้วนะครับผมน้องกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว <laughs> ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ไง โอ้โหโตแล้วผมดูหน้าตาซิเหมือนแม่ละไม้คล้ายคลึงกันหรือเปล่า ว้าวนี่คือนะครับโฉมหน้าของ เนี่ยครับน้องคนใหม่ของเรานะครับอ่าเรียกว่าคล้ายคลึงกับคุณแม่หรือเปล่ามาดูหน้าคุณแม่นะครับ เฮ้ย โห เฮ้ย ลูกใครเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนมากเหมือนอยู่อย่างเดียวคือเหมือนแค่ผมเนี่ย <laughs> ผมนี่คือเหมือนเนี่ยครับแต่หน้าตานี่คือไม่น่าจะใช่นะนี่เรามาดูการเปรียบเทียบใกล้ๆกันนะครับผมระหว่างแม่กับลูก นะครับนี่คือลูกนะครับอ่า อุ้ย ละไม้คล้ายคลึงอยู่อะตานี้คือตีเลยครับตานี้คือแบบเล็กๆนะครับมีความเรียวนะครับเหมือนจะดัดฟันด้วยครับจังหวะนี้จมูกนี่คือหนามากนะครับคุณแม่นี่คือนะครับ คุณแม่นี่ โอเคผมว่าน่าจะแม่เดียวกันแหละ อุ้ยอย่างนี้น้องก็ ช่วยทำงานได้แล้วทุกคนครับโอเคผมว่ามันจะสร้างเขาเรียกว่านี่ก่อนว่ะทุกคนครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นคลินเนี่ยเป็นที่เผาถ่านนะทุกคนครับผมไม่รู้ว่าอันนี้มัน combo กับไอ ที่เผาฟืนหรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้คือมันต้องเอาฟืนมาเผาแล้วก็เปลี่ยนเป็นถ่านอีกทีหนึ่งเนี่ยเพราะนั้นน่าจะ ดีกว่าในช่วงหน้าหนาวนะครับเออเนี่ยถ่านน่าจะดีกว่าฟืนนะครับ โรงเผาถ่านนะครับเราจะไว้ตรงไหนดีทุกผู้ชมครับเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นโรงตัดไม้เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เลยยังแจ๋ว จัดไป นี่เลยครับ building หนึ่งคนนะครับโอเค <laughs> น้ำเนี่ยเหรอวะนะ ช่วยสร้างหน่อยครับ อือหือไม่รู้ว่าลูกจะมาสร้างหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยครับให้ผู้ชายหน่วยผู้ชายคืออะไรวะให้ผู้ชายหน่วยก้านดีๆมาสร้างน่าจะ make sense กว่านะครับ อืมเสียงเป็นอะไรแหบไปหมดแล้วอ๋อลุงเขามาขุดไอ้นี้อยู่นี่ว่าลุงอย่าลืมมาสร้างให้ด้วยนะครับเออยังตอกอยู่ครับ เออ ยัง ดูสิมีคนมาสร้างเรื่องครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
Huh?
เฮ้ยเอาแม่แม่มาเป็นคน building แล้วเอาลูกมา <laughs> เฮ้ย มีเปลี่ยนมือด้วยว่าสอนงานวะทุกคนครับ
Huh?
เอาลูกมาทำฟืนแล้วครับอันนี้ นี่ไงแล้วแม่ก็ไปสร้างอันนี้ต่อ นี่ครับ เออเว้ยพ่อไปหาฟืนหาไฟอยู่ครับ เฮ้ยเอาว่ะหมู่บ้านเราเริ่มพัฒนาแล้วทุกคนครับ อย่าลืมมีลูกให้คน เจ๊เป็นไรวะเมื่อกี้ อย่าลืมมีลูกให้คนหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเป็นผู้ชายด้วยนะครับ นี่เราจะได้มาช่วย อ๋อ เป็นอะไรไปเดิน moonwalk กันทำไมวะตรงนั้นวิขาดแค่หินแล้วนะทุกผู้ชมครับจะเสร็จแล้วผมลุง สู้ๆ <laughs> ลุงบอกโอ้โหกู building คนเดียวเลยครับเป็นการเอามีดมาตัดหินนะครับจังหวะนี้ อ่ะเลื่อยไปครับแต่เลื่อยก็อยู่ข้างตัวนั้นลุงไม่ใช้เหรอฮะ <laughs> เออตอกไปครับ เอออ้าว หั่นไหมครับ เออมีเลื่อยไว้ทำอะไรวะนะทำมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็มืดอีกแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เออ ตอกไปครับ ทั้งวันเป็นการเอามีด เอามีดไถหินครับเออมันคืออะไรวะนะโอเคนู้นผมรอให้เขาเรียกว่าหมดฤดูหนาวจะไปปลูกฟาร์มต่อนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เราต้องตุนอาหารไว้เยอะๆเลยนะเออลิ้นผมเป็นไรมัน ประชากรเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะนั้นอาหารในการเก็บก็ต้องเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เฮ้ย เฮ้ยเรามี เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย มีลูกกันแล้วแหละเฮ้ยเรามีเพิ่มมาสองคนเลย เอาว่าช็อตนี้เราประชากรเราเพิ่มขึ้นมาแล้ว <laughs> รอบนี้ยังโหดมีสองคนติดเลยทุกคนครับผมรอลุ้นลูกที่จะเกิดมาไม่ไหวแล้วทุกคนครับจะหน้าตาเหมือนแม่ขนาดไหนนะครับ ดูจากคนแรกที่โตมาแล้วนี่คือพี่โตพี่คนโตนี่คือหน้าเหมือนแม่จัด แล้วเหมือนทุกตรงเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนทุกตรง นะครับตรงไหนที่เหมือนนี่แหละเฮ้ยอันนี้เฮ้ยเสร็จแล้วผมวันนี้ นะครับผมเป็นการทำ charcoal นะครับผมเป็นการทำถ่าน อืม เป็นที่ทำถ่านทุกคนนะครับเป็นการเอาเดี๋ยวนะ อ๋อเขาจะเอาเขาเรียกว่า ฟืนจากตรงนี้นะครับผมมาใส่เป็นถ่านนะครับ เสียงผมเป็นอะไรมัน หลงไปหมดเลยประชากรเราเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ก็ทำอะไรได้หลายอย่างแล้วนะครับ โอเคไม่รู้ว่าใครจะมาตรงนี้แต่ว่ามีแน่ๆเจ๊มาเผาถ่านหน่อยครับผมนี่เลยทำคู่กับลูกเนี่ยครับ เฮ้ยนี่มาแล้วเออ ดูซิว่าใครเป็นคนทำวะเนี่ยนี่ไงเจ๊จริงด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันใช้การยังไงนะแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเขาเรียกว่า มาทำเป็นถ่านซึ่งเอาไว้เก็บไว้ช่วงหน้าหนาวจะได้ดีขึ้นนะทุกคนครับ เออแบบว่าเผาได้นานขึ้นอะไรเงี้ย เออถ้าเป็นฟืนนี่คืออาจจะให้ความอบอุ่นได้ไม่มากพอนะครับ เพราะนั้นน่าจะเป็นถ่านน่าจะดีกว่า อืม มันจะหลงให้ได้เลยเสียงเนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่นะครับผมช่วงเลทของฤดูหนาวแล้วนะครับ เฮ้ยเร่งมือเลยครับทุกคน <laughs> นะแกก็ทำงานขยันขันแข็งจะจัดอะเออนี่ตีตั้งแต่ฤดูร้อนไปยันฤดูหนาวนะจะหมดฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนอีกแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลย <laughs> หวดไปครับเออ นี่ขนาดเร่งความเร็วแล้วนะดูสิว่าได้ถ่านมาเยอะหรือเปล่านะครับตอนนี้อุ้ยนี่ไงถ่านเราขึ้นมาห้าแล้วทุกคนครับแต่เหมือนจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใช้ในช่วงฤดูหนาวได้คุ้มกว่าการใช้ฟืนแล้วกันนะเออผมคิดว่าอย่างนั้นทุกคนเชื่อผมปะ ผมเชื่อเว้ย ผมเชื่อตัวเองผมคุยกับใครวะเนี่ยโอเคในสุดเราผ่านพ้นฤดูหนาวมาแล้วทุกคนครับโอเคผมว่าให้เขาเลิกทำอันนี้ก่อนเลย <laughs> เลิกทำเอ่อตัดฟืนตัดไฟก่อนแล้วนะโอเคแล้วก็ มาช่วยกันทำตรงนี้ได้ไหมนี่เลยเพิ่มมาหนึ่งคนครับ ทำฟาร์มผมเดี๋ยวมีอะไรกินหน้าหนาวนะครับคนเริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีคนว่างอยู่หนึ่งคนนะผมปลูก ปลูกสวนให้เขาทำเลย <laughs> ปลูกสวนให้เขาทำเลยทุกคนครับตรงนี้ผมจะปลูกเป็นอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยเราปลูกเป็นในนี้ปะผมว่าเราปลูกเป็นเป็นสวนผลไม้เว้ยทุกคนครับนี่อุ้ยตรงนี้ยังเจ๋ง อุ้ยโอ้โหหนึ่งคนนี่คือ อุ้ยยังใหญ่ <laughs> เดี๋ยวก็ อ๋อถ้าเราปลูกเป็นผลไม้นี่คือ ส่วนหนึ่งนี่คือใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคนครับในการทำหนึ่งคนเนี่ยครับ อุ้ยเอาไงดีวะเนี่ย จัดเลยแล้วกันงั้นทุกคนอาจจะดูแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่า คือลุงเขาขุดมานานแล้ว <laughs> ลุงเขาขุดมานานแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่เข้าปีที่สี่แล้วมันขุดไม่เสร็จเลยเออขุดก้อนหนึ่งกลับไปกินอาหารอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อาหารเราเหลือแปดร้อยท่านผู้ชมครับผมว่าถ้าเรา ปลูกฟาร์มเสร็จปีนี้แล้วก็อาจจะเฮ้ยผมว่าทำไม่ทันว่ะ <laughs> ผมว่าเราปลูกไอ้ผลไม้ไม่ทันนะเนี่ยเออว่ะน่าจะเก็บไม่ทันหน้าหนาวนะครับ เออเพราะว่าลุงแกยังขุดไอ้นี่ไม่เสร็จเลย <laughs> ขออนุญาตเร่งความเร็วแล้วนะท่านผู้ชมครับดูนะครับผมดูเป็นเพลินๆก่อนแล้วนะ ดูซิว่ามันขาดอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหนี่คืออันนี้ใช้ไม้ร้อยสิบสี่เลยนะท่านผู้ชมครับ โหยังเยอะ โอ้ย ลุงสู้ๆนะครับ <laughs> เสร็จหรือยังนะครับเฮ้ยโอ้โหรั้วมาแล้วว่ะผม เออมันจะยังไม่ค่อยเสร็จนะทุกคนครับ นี่ไงมาทุบอีกแล้วครับ เออทุบไปครับลุง ปาก ปาก ยัง ยังไม่เสร็จอีกรอมานานแล้วเนี่ย <laughs> ดูเซียวแปลงนี้เป็นไงบ้างนะครับ <laughs> แปลงนี้จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โหเรียกว่า เรียกว่าลุงแกนี่คือสร้างแต่สวนนี่คือยังไม่ขึ้นอ่ะจนสวนตอนนี้กำลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วยังไม่เสร็จ <laughs> <laughs> เออ เออเจ๋งดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าถ้ามันเสร็จแล้วน่าจะสวยมากเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยตรงนี้เป็นสวนเป็นโซนเขาเรียกว่า โซนปลูกผักเนี่ยครับซึ่งอาจจะขยายในอนาคตก็เป็นได้นะครับ อุ้ยยังเจ๋งดิอย่างนี้นี่ตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับฝั่งนี้ก็ <laughs> เรามีผลไม้ให้เขากินกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเบื่อผักกันนะครับ นี่ไงลุงก็ตอกไปครับอุ้ยใกล้เสร็จแล้ววะ ตอนนี้เรียกว่าผมอดทนมานานมากนะครับผมไม่รู้ว่ามันผ่านมานานแค่ไหนแล้วนะครับอืม ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ เออเฮ้ยโยโย่โฮ ดูซิว่าเราปลูกอะไรได้บ้างเราปลูกเอ้ยเราปลูกได้แค่อย่างเดียวนะ เดี๋ยวก่อน เอาปลูกได้แค่อย่างเดียวนะผู้ชมครับปลูกได้แค่ เนี่ยครับแอปเปิลแล้วแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม อ๋อมันมีบอกด้วยนะทุกคนเนี่ยว่าพืชผักโตค่อนข้างเร็วนะครับ เฮ้ยงั้นก็จัดเลยดิจัดไปลุงคนเดียวแล้วผมส่วนนี้ <laughs> ว่าสร้างเองทำเองครับ นี่เลยผมให้เครดิตลุงคนเดียวเลยครับนี่ อ้าว ปลูกต้นเดียวแล้วก็ไปแล้วนะ อุ้ยผลผลิตนี่คือเก็บแอปเปิลนี่คือได้สูงสุดนี่คือ หนึ่งพันหนึ่ง เลยนะผู้ชมครับ โอ้ยอย่างงี้ก็อิ่มกันทั้งฤดูเลยดิ เนี่ยครับดูสิว่าตรงนี้เก็บเกี่ยวหรือยังเฮ้ยตรงนี้เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อ่าเฮ้ยทันทันทัน โอเคท่านผู้ชมครับรอให้เขาทำฟาร์มทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาไปเก็บทรัพยากรนะครับให้ได้มากที่สุดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาสร้างนะบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยนะเพราะตอนนี้บ้านเต็มแล้ว <laughs> บ้านเต็มแล้วมัน limit แค่ห้าคนนะท่านผู้ชมครับ เออเพราะนั้นนี่คือมันจะไม่สามารถมีลูกได้อีกนะครับเพราะนั้นก็ต้องสร้างอีกนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนไม่พอในส่วนของหมู่บ้านเรานะครับที่ผมพูดอะไรเนี่ยอุ้ยแล้วก็ตอนนี้เด็กๆอายุสองขวบแล้วท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเจ๋งดิอย่างนี้รีบโตนะครับหนูๆจะได้มีแรงงานเพิ่มขึ้นนะครับอ่าไม่ได้การเป็นการจะเป็นไงช่วงนี้ก็เก็บ อาหารตุนไว้ก่อนแล้วกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วท่านผู้ชมครับเหลือฤดูเดียวครับผ่านฤดูฝนกันแล้วจะฤดูหนาวแล้วนะครับ ผมมีแผนแล้วท่านผู้ชมครับผมจะนะครับพอเข้าสู่ฤดูหนาวไม่สามารถปลูกอะไรได้นะเพราะนั้นก็ นะครับอาจจะให้หนึ่งคนนะครับมาทำฟืนนะครับผมแล้วก็ อาจจะให้คุณพ่อนะครับไปตัด ฟืนนะครับผมแล้วอีกคนหนึ่งมาล่าสัตว์ เฮ้ยแผนนี้ คุยกับใครนี่เลยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว <laughs> เฮ้ยน้องโตกันแล้วท่านผู้ชมครับ ดูสิว่าหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่าพี่น้องเนี่ยครับ อุ้ย รอเหล่าออการเนี่ยครับ คนนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยหน้าตาเหมือนกันเลยเฮ้ยลูกแฝด <laughs> ได้ลูกแฝดว่ะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยโอ้กูแยกไม่ออกเลยใครเป็นใครนะดูซิว่าหน้าเหมือนพ่อหรือเปล่า นะครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเป็นอะไรที่งงมากโอเคผมว่า น่าจะเหมือนอยู่นะครับ <coughs> ส่วนเราเริ่มโตแล้วชมครับ เราจะมีแอปเปิลกินกันแล้วผม
อืม
ไม่รู้ว่าจะเก็บทันหรือเปล่ามารอลุ้นกันนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้ผลผลิตเราแทบไม่มีเลยชมครับ โอ้โหมันมันขึ้นศูนย์เงี้ย เออเกมบั๊กเปล่าวะเหมือนหน้าหนาวจะเริ่มเข้ามาเยือนแล้วทุกคนครับ โอ้โหเหมือนจะโตไม่ทันนะเนี่ย โอ้โหจบ <laughs> ดูดิผลผลิตนี้คือไม่มีเลยครับโอ้โหเดี๋ยวปลูกไม่ทันครับอันนี้ น่าจะต้องปล่อยสูญสลายหายไปตายตามแต่การตามเวลาไม่ทันครับผมโอเคไม่เป็นไรครับช่วงนี้ครับ ผมให้เขามาตัดต้นไม้ด้วย <laughs> ต้นไม้นี่คือโอ้โห ขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับ ตัดเลยครับเจ๊กันนะลุยแล้วผมตรงนี้ก่อนเลย ลุยครับลุยครับเอ๋ หวดไป ทั้งวัน เร่งมือเลยครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้หน้าหนาวเราต้องตุนเขาเรียกว่า ไม้เพิ่มแล้วใช่ไหม <laughs> ไม้เหลือร้อยเก้าสิบแปดนะเดี๋ยวไม่มีสร้างบ้านใหม่นะ ไม่ผมว่าเราเหลือต้นไม้ตรงนี้ไว้ดีกว่าทุกผู้ชมครับเนี่ยเน้นเน้นความสวยงามนี่ครับอืม อุ้ยเรียกว่าส่วนแอปเปิลเราไม่ตายด้วยทุกคนครับ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิแต่ว่าไม่สามารถปลูกได้ตอนฤดูหนาวนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอให้พ้นฤดูหนาวก่อนเราค่อยมาปลูกต่อแล้วกันนะ เออ เสียงยังไม่หายหลงเลยนะครับโอเคเหมือนจะตัดไม้กันเสร็จแล้วนะผู้ชมครับผมว่าเราสร้างให้ดีดีกว่า <laughs> สร้างบ้านดีกว่ามันจะมีคนว่างงานเยอะแยะเลยนะครับเราจะสร้างไหนดีท่านผู้ชมครับ เราจะสร้างเป็น อุ้ยตรงนี้ยังแจ๋ว ก่อนอื่นเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับตรงนี้รู้สึกว่าเนี่ย <laughs> พื้นไม่เท่ากันนะครับนี่เคลียร์พื้นที่แล้วครับทุกคนจัดไป เออมาหั่นอะไรวะ อ่า เอออ่าเสร็จวันไหนวะเนี่ย อ๋อมีรูปแบบบ้านให้ดูด้วยเว้ย อ๋อว่าถ้าเราสร้างมุมนี้บ้านจะเป็นแบบไหนนะครับอืม บ้านจะเป็นแบบไหนนะครับ อุ้ยเราเอาแบบอย่างนี้ปะเราเป็นเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะนี่เลย สวยงามบ้านคู่ จัดไปครับทุกคนช่วยสร้างเนี่ยผม
อืม
เอาวะเรียกว่าเป็นบ้านที่ตั้งคู่กันนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่คือมีทั้งสวนนะครับ อุ้ย ยังแจ๋ว ดูสิว่าขาดอะไรครับขาดหินอยู่ยี่สิบแล้วตอนนี้ เนี่ยครับเร่งมือเลยครับเออ จัดไปครับลุงนะเจ๊เป็นใครวะดีวะเนี่ย อุ้ยแล้วสองคนสร้างกันอย่างไวอะ เอาว่ะเป็นการสร้างเรือนหอปุ้ยเป็นการสร้างเรือนหอกับลูกๆเนี่ยครับ อ่ะตอนนี้ก็มีหมีมาเดิน moonwalk อยู่หน้าบ้านเนี่ยดูซิว่าจะเสร็จหรือยัง ตอกอยู่ครับ yes เสร็จแล้ว นี่อ๋ออันนี้คือเขาแยกให้เลย <laughs> เฮ้ยดีว่ะเขาแยกให้เลยชมครับ แยกเป็นว่าใครอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย เออดีไว้ดีไว้อันนี้เป็นลูกชายกับแม่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ลูกชายลูกสาวอยู่กับพ่อนะครับโอเคจัดไป นี่หวังว่าจะมีลูกเพิ่มกันนะครับจะได้มีประชากรเพิ่มขึ้นในหมู่บ้านเรานะครับ อุ้ยเอาว่ะหมู่บ้านเริ่มเป็นรูปร่างว่ะทุกผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมรอให้หมดฤดูหนาวก่อนนะทุกคนนะผมจะปลูก อ่ สวนตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับเราได้มีผลไม้กินกันบ้างนะครับเออตอนนี้เรียกว่ามีแค่พืชผักกินอย่างเดียว <laughs> มีแค่พืชแค่ผักกินนะครับเออไม่น่าจะพอเพียง เออผมพูดอะไรวะเนี่ยวันนี้โอเคด้วยนะผมว่า อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะเราอาจจะยังไม่ได้เห็นแอปเปิลแต่ว่า <laughs> ว่าถ้ารอนี่คือน่าน่าจะเป็นชาติครับตอนนี้ผมว่าน่าจะหอมปากหอมคอกันแล้วนะตอนนี้หรือว่าทำกันโคตรนานยังไม่เสร็จเลยครับ นี่ทำตั้งแต่แปลงผักอันนี้เสร็จครั้งแรกแล้วจะเสร็จครั้งที่สองอันนู้นก็ยังไม่เสร็จเลยนะ เอออะไรวะนะหรือว่าทำกันอย่างนานตอนนี้ก็ตอนนี้หมู่บ้านเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับอุ้ยเอาวะอุ้ยผมว่า part ต่อไปเราน่าจะสร้างเขาเรียกว่านี่ทุกคนครับที่ขุดหินขุดแร่ได้แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าประชากรเราเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้เราก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวจับด้วยภาพที่แสนน่ารักตรงนี้แล้วกันนะ การทำไร่ทำนาของชาวบ้านนะด้วยว่าน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนแต่ว่า ต้องเสร็จสักวันแล้ว โอเคทุกคนจับไปดูภาพนี้แล้วผมเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับ